สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงความหมายหน้าไพ่นะคะ The Love ค่ะ หมายเลขหก ลักษณะอาการของจิตคือ จิตที่มีผัสสะมากระทบกับอารมณ์ แล้วเกิดอุปทานยึดมั่น เกิดกามคุณ เกิดกามตัณหา เป็นอารมณ์ต่างๆ คือลักษณะของจิตก็คือจิตที่เผลอ จิตที่หลง จิตที่ปรุงแต่งจิตที่ยังมีตัณหา เมื่อจิตมีอาการเหล่านี้ให้ดึงสติรู้สึกตัว ตรวจสอบดูสถานการณ์ในปัจจุบัน ยึดศีลธรรม ยึดศีลห้า ไว้เป็นเสาเขื่อนเสาหลัก ถ้าหากการกระทำที่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของจิตที่เป็นอกุศล หากกระทำแล้วทำให้ชีวิตตกต่ำ ให้หยุดจิตคิดปรุงแต่งให้ได้ สลัดออกให้ได้ อย่าแพ้ใจที่เป็นอกุศล สุดท้ายคนที่รับวิบากกรรมก็คือตัวเราเอง คนที่ยับยั้งชั่งใจแล้ว ใคร่ครวญให้ดี เรียกว่าละนันทิ ละอารมณ์ แต่ถ้าเป็นจิตที่เป็นกุศลอยู่แล้ว กระแสจิตจะเป็นเมตตา จิตนี้นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ค่ะ สำหรับเพื่อนมนุษย์ทั้งหลายนะคะ ค่ะ คลิปนี้อาจจะให้ความรู้บ้างนะคะ สวัสดีค่ะ